นิทานธรรมกับท่านว.วชิรเมธี สนับสนุนโดยบริษัทไทยอโกรเอเนยีจำกัด ผู้ผลิตเอทานอล พลังงานสะอาดเพื่อคนไทย สนับสนุนให้เยาวชนไทยมีความรู้คู่คุณธรรม
เป็นไงบ้างล่ะลูกออกมานอกบ้านอย่างนี้แล้วสดชื่นไหม
สดชื่นครับ
แล้วช่วงนี้มีอะไรบ้างล่ะที่โรงเรียนนะลูก
ที่โรงเรียนเขามีกิจกรรมอะครับ
เป็นยังไงลูก
เขาเป็นเกี่ยวกับความสามัคคีครับ เพื่อนๆเขาจะเต้นแล้วก็เล่นละครครับ แต่อันไม่อยากทำแบบนั้นอันอยากเล่านิทานครับ พระอาจารย์มี นิทานเกี่ยวกับความสามัคคีแนะนำบ้างไหมครับ
มีเยอะเลยลูกเอากี่เรื่องดีอ่ะ
เรื่องเดียวครับ
พระอาจารย์เคยฟังนิทานอยู่เรื่องหนึ่งนะลูกตั้งแต่เด็กๆเลย เราก็ชอบมาก เรื่องตีนกับตา ตาก็คือตาเราเนี่ยลูกตาอ่านเนี่ย แล้วก็ตีนก็คือเท้าเราเนี่ยลูก คือตีนกับตาเนี่ยในยุคโน้นเนี่ยเขาพูดกันได้นะลูกอยู่กันมาอย่างมีความสุขในร่างของชายคนหนึ่ง แล้วทีนี้อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยตีนกับตาเขาก็คุยกัน ตาก็บอกว่าตาเขาคุยข่มตีนนะลูก บอกว่านี่ตีนเธอรู้ไหมการที่เธอเดินไปไหนต่อไหนได้เนี่ยเพราะฉันมองเห็นนะ เพราะฉะนั้นฉันนี่เก่งกว่าเธอนะ ตีนก็บอกว่า เธอจะไปรู้อะไรถ้าเธอมองเห็นแต่ถ้าฉันไม่เดินล่ะ เธอจะได้เห็นอะไรที่มันไกลๆหรือเปล่าล่ะ ตาก็บอกไม่ใช่หรอกเพราะฉันมองได้ไกลตีนอย่างเธอเนี่ยจึงได้ไปกับฉัน ตีนก็บอกว่าเพราะฉันเดินไงเธอถึงได้ไปเห็นอะไรใกล้ๆ ทั้งตีนทั้งตาก็เลยเถียงกันว่าฉันดีฉันดีฉันดีเถียงกันไปเถียงกันมาทะเลาะกันตาก็เลยบอกว่าเอ้า ถ้าตีนน่ะถ้าเธอเนี่ยคิดว่าเธอดีกว่าฉันจากนี้เธออยากเดินไปไหนก็ไป ตีนก็เลยคิดว่าก็ได้ถ้าเธอคิดว่าตาเนี่ยดีกว่าฉันเธออยากดูอะไรก็ดูแต่ฉันไม่พาไปดูใกล้ๆหรอก ตั้งแต่นั้นมาพอทะเลาะกันปุ๊บตาก็เลยโกรธตีนตีนก็เลยโกรธตาไม่สามัคคีกัน ตาก็เลยหลับ ไม่ลืมอีกเลยทีนี้ตีนก็เลยเดินกระเซาะกระเซิงไปเพราะไม่มีตาสำหรับมองใช่ไหม วันหนึ่งตีนก็เลยเดินไปเดินไปแล้วก็ไปเหยียบพลาดตกลงหน้าผา ถึงข้างล่างร่างของชายคนนั้นก็แตกละเอียดทั้งตีนทั้งตาเละหมดเลย นิทานเรื่องนี้ก็จบตรงนี้เห็นไหมลูกนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้ารวมกันเราจะอยู่ ถ้าแตกสามัคคีกันเราจะตายทั้งตีนทั้งตาสุดท้ายเนี่ยถึงจุดจบ เจ็บปวดตายแตกสลายด้วยกันทั้งคู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่านต้องระวังนะลูกจะต้องสามัคคีกับเพื่อนๆสามัคคีกับคนอื่นที่เราไปทำงานด้วยเสมอที่โรงเรียนมีปัญหาเรื่องแตกความสามัคคีไหมลูก
ก็มีครับ
แล้วคิดว่าจากนี้ไปอ่านจะแก้ปัญหาได้ไหม
ได้ครับ
นั่นแหละเพราะฉะนั้นเราต้องดูตัวอย่างตีนกับตาต้องสามัคคีกันถ้าเราสามัคคีกันเราจะทำอะไรได้มากแต่ถ้าเราทะเลาะกันแตกคอกันสุดท้ายก็เสียหายทั้งคู่เดือดร้อนทั้งคู่ อย่าลืมนะลูกนะเอาไปใช้ในชีวิตด้วยนะ
ได้ครับ
ต้องสามัคคีกับทุกคนที่เรา ไปร่วมทำงานกับเขาอย่าคิดว่าเราเก่งอยู่คนเดียวคนที่คิดว่าเก่งอยู่คนเดียวไม่มีใครไปรอดหรอกลูกสุดท้ายเนี่ยถึงจุดจบไม่ดีสักรายนะลูกนะ
ครับสนุกมากเลยครับถ้านำไปเล่ากับเพื่อนๆเพื่อนๆต้องชอบมากเลยครับงั้นขอตัวไปเตรียมตัวเล่านิทานให้เพื่อนก่อนนะครับ
เอาเลยลูก